เนื่องด้วยปี 2558 ทางรัฐบาลได้กำหนดให้เป็นปีแห่งการท่องเที่ยววิถีไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต จึงร่วมกับสำนักจุฬาราชมนตรี และคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย จัดงานภูเก็ตอันดามันฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยวครั้งที่ 7 ภายใต้ชื่องาน วิถีไทยมุสลิม เพื่อแสดงให้นักท่องเที่ยวมุสลิมรับทราบว่า ภูเก็ตมีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวมุสลิมจากทั่วโลก และในวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมา โรงแรมภูเก็ตเกรซแลนด์รีสอร์ทแอนด์สปา นายสรธรรม จินดา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนายภาคภูมิ อินทรสุวรรณ ปลัดจังหวัดภูเก็ต นายสมชาย เจ๊ะวัง ผู้แทนสำนักจุฬาราชมนตรี นายสมาน อาดัม รองเลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และนายสันติ เกาะกาวี รองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต ร่วมกันแถลงข่าวจัดงาน ภูเก็ตอันดามันฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยว ปี 2558 ขึ้น ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 พฤษภาคมนี้ นายสรธรรม จินดา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า การจัดกิจกรรมแบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือส่วนที่ 1 การจัดสัมมนาทางวิชาการภายใต้หัวข้อ ภูเก็ตอันดามันฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยววิถีไทยมุสลิม ปี 2558 หรือภูเก็ตอันดามันฮาลาล 2015 Muslim Friendly Destination และกิจกรรมในส่วนที่ 2 เป็นการจัดงานภูเก็ตอันดามันฮาลาลเอ็กซ์โป 2015 จัดในระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 พฤษภาคม 2558 ณ สนามหลังโลตัสเชิงทะเล ในพื้นที่อำเภอถลาง โดยภายในงานจะมีการแสดง การสาธิต วิถีการดำเนินชีวิตแบบวิถีมุสลิม การแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยมุสลิม มีการแสดงของเยาวชน และมีการเปิดใจของคุณนุกสุธิดา ที่สนใจเข้ารับและนับถือศาสนาอิสลาม รวมไปถึงเส้นทางมุสลิมของคุณโตซิลลิฟู อดีตนักร้องชื่อดังอีกด้วย ด้านนายสมชาย เจ๊ะวัง ผู้แทนสำนักจุฬาราชมนตรี กล่าวว่า โครงการนี้ถือเป็นโครงการที่ดีที่มีส่วนส่งเสริมการท่องเที่ยว และช่วยขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ฮาลาล ตอบสนองนโยบายของรัฐบาล และส่งเสริมอุตสาหกรรมฮาลาลการท่องเที่ยวแบบฮาลาล โดยเฉพาะการท่องเที่ยวในกลุ่มอาเซียน ซึ่งมีประชากรกว่า 600 ล้านคน ในจำนวนนี้มีมุสลิมมากกว่าครึ่ง และในกลุ่มตะวันออกกลาง แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาประเทศไทยหลายล้านคน การจัดโครงการนี้จึงเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่กลุ่มนักท่องเที่ยวมุสลิมจากทั่วทุกมุมโลก และหากมีการเผยแพร่ข่าวสารกันอย่างกว้างขวาง ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวของประเทศ และส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของชาติอีกด้วย